สวัสดีครับพบกับ Paayut Channel ครับ วันนี้ผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ กับ น้ำพริก พริกสดมะกอกนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีกวางตุ้งครับ ยังไม่ได้กินนานแล้วครับ ปลาดุกชิ้นโตๆครับเนี่ยนะ ผัดเผ็ดใส่ใบ ยี่หร่านะครับ หรือว่ากะเพราควายนั่นเองครับ โอ้ ปีนี้ คือกะเพราควายดกมากนะครับ มาครับโอ้โห วันนี้ไม่มีส้อมนะครับ คือไม่ได้ให้เปื่อยมากครับ เปื่อยมากก็จะไม่นั่น พริกนี่มีทั้ง พริกขี้หนูแล้วก็พริก นี่ครับ พริกขี้หนูแล้วก็พริกสด พริกชี้ฟ้านะครับนะ แต่ละคำบรรจงใส่ไหมครับ โอ้มะกอกสุดยอดมาก เม็ด นี่ครับเม็ด เนี่ย ขออนุญาต เอาทิ้งเม็ดหนึ่งครับทิ้งเม็ดหนึ่ง ปึ๊บ นะครับ ร่อนๆก่อนครับให้มัน หอมๆเอาเนื้อออกมาครับเนื้อมะกอกออกมา นี่ครับ สองเม็ดเลยเหลือแต่เปลือกครับ มาครับผม คำแรก คำแรกอย่างนี้นะครับนี่ หอม หอมยี่หร่ามาก ครับ สุดยอดมากครับ เดี๋ยวกินพริกขี้หนู กับ เปลือกมะกอกใส่ด้วยกันครับ โปะ บึ๊บ นี่เลยครับ นี่ ทำอย่างนี้เลย พริกขี้หนูลูกเล็กครับ นี่พริกขี้หนูครับ ลูกเล็ก ลูกแบบเล็กๆ ใส่ไปครับ ปลาดุกมันมากเลยนะ กดมะกอก พริก อยากลองเอาปลาสวายมาผัด ไม่รู้ว่ามันจะรสชาติแบบนี้ไหมนะครับ เดี๋ยวต้องลองดูสักวันหนึ่ง เดี๋ยวผมหาแหล่งก่อน หาแหล่งปลาสวายก่อน นี่ปั๊บนี่ ตักบึ๊บ โอ้โห คำนี้ทั้งพริกครับ มะกอก แล้วผมผัดพริกแห้งครับ ยอดหอมมาก สะใจครับ ปลาดุกนี่มันอยู่แล้ว ผมผัดพริกแห้งโอ้โห สุดยอดมากครับ พริก ผมไม่ได้คั่วนะ ครับนี้สองลูก กลิ่นยี่หร่าสุดยอดมากครับ แล้วก็ใส่กะเพราด้วย ดอกกะเพรา สุดจริงๆครับ ถ้าเละกว่านี้มันก็จะเป็นไม่ค่อยอร่อยแล้ว โอ้โห หยดลงไปครับ โอ้ สุด สุดยอดมากครับ โอ้โห แล้วผมตำเครื่องแกงใส่นั่นด้วย ใส่พริกไทยด้วย นี่พร้อมดอก โอ้ เผ็ดมาก อยากกิน อยากกินเผ็ด เนื้อปลาดุกโอเคครับ ปลาดุกแบบมันนี่ สุดยอดมากครับ อร่อยแท้แน่นอน โอ้ เผ็ด เจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้สวัสดีครับ